ผมมาแล้วทุกคนผมมาแล้วทุกคน ผมเปิดแล้วทุกคน โอ้โห เฮ้ย
เลือกก่อนทุกคน มาคาดหวังทุกคน
เฮ้ยทีเดียวเออสวยทุกคน
มา
멘탈의 붕괴
มาทุกคนนะ
멘붕.
สวยทุกคน สวยทุกคน หาขั้วมึงเอ้ยล็อกซี่ ไม่ไหวแล้วกูแพ้มาสองตาติดอ่ะคิดว่าไงอะครับคุณ
อะไรล็อกล็อกซี่ล็อกซี่โรมเหรอ
เออใช่ใช่
โอ้โหมันจะเอาซีซีไหนมาไม่ถ้าไม่มีอันตีอะ
เออคุณคุณคิดว่าไงวะ เราแพ้มาสองตาติดแล้วนะ
ผมคิดว่าผมนี่แหละระยางชอบเลย
คุณคุณคุณเห็นอันนี้ปะ คุณคุณเน็ตเน็ตโอเคโอเคโอเค
โอ้ซี่พันสามทุกคนต้นเกม
โอเคโอเค อย่าอย่าแย่งอย่าแย่งคลิป โอ้ไปแย่งคลิปแล้ว โอ้โอ้โอ้
อ๋อเขามาช่วยผมฟาร์มทุกคนดูดิเขาเห็นจุดด้อยของผมทุกคน
โอ้ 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 my god
เขาเห็นจุดด้อยของผมมาทุกคนแล้วเขาก็มาช่วยผมฟาร์มทุกคน
เอานะเอานะ สู้เอมิลี่ไม่ไหวว่ะเอมิลี่ buff มาโหดกว่าว่ะ
ทำไมคุณป๊อตจังเลยทุกคน
โอ้ย นะไม่โดนไม่โดน นะมาดิ เอาบ้าล่ะเอาเป้าเราอะ กล้าเป้า กล้าเป้า อะไร อะไรเรา ทีนึง เอาคิว
โอ้ฟาร์มเร็วมากเลยทุกคน
สวยสวย เราจะไปเอาคลิปกลางนะทุกคน
เอาวะทุกคนเอาแม่ไม่ไม่อยากเห็นเอมิลี่มันโดนขี้สามพันกู
เอาวะ
เอาวะ
เอาว่ะครึ่งหลอดแล้วนะทุกคนคิดว่าไงอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วปิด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 แล้วคู่หูคู่หูคู่หูคู่เฮียน
มาทุกคนมาทุกคนกูหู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  กูหูมากูหูมา
ยก
เออ
เออเป็นไงเป็นไง
กูออกไม่ได้ไอ้สัตว์กูออกไม่ได้
ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้
เออสวยเอาทางนี้ว่ะมาว่ะ
อ่า
มาทุกคน
มานะทุกคน
เริ่มมาแล้วนะทุกคน
เป็นไงคู่หูคู่มันต้องเจอคู่หูคู่เฮียนเว้ย
มึงเป็นผีเหรอ
ใช่ใช่
มึงไม่แก้มุกด้วยไอ้สัสไอ้นี่ไปเลยว่ะไอ้นี่แบบเอาลากไปเลยว่ะ
เป็นไง
เป็นไงทุกคน
ธรรมดาที่ไหนแล้วคู่หูคู่เฮียนเราอะ
เป็นไงทุกคนทุกคนดูดิทุกคนสุดป่ะทุกคน
เราแพ้มา
สองตาแล้วทุกคน
สองตานะทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้นะ
แต่สองตาแต่ดาวลดไปดาวเดียวทุกคนเอาว่ะคิดว่าไง
ตานี้ ใช่ใช่ ตานี้เราจะเอาจริงนะทุกคนเอาเลยบนบนเอาเลย ไม่ใช่ตีบ้านนะตีฮีโร่นะอุ้ยอุ้ยมันรู้โอ้จบแล้วโอ้มันมีดวงตาตลอดมันมีวอร์ดว่ะ
เอาว่ะมันมีดวงตาตลอด
<coughs> เหมือนมีวอร์ดอ่ะมันอ่ะ
อ๋อฉันมีแต่ควัน
เอาเลยทุกคน ช็อตนี้ ไม่มีอะไร
ผมฟาร์มเร็วมาก
วิ่งเยอะๆนะทุกคน เราจะได้รวยๆ แล้วก็เข้าไฟเยอะๆเอ้ยทุกคนชิบหายแล้วบน ชิบหายแล้วทุกคน ทุกคน โอ้ยสู้ไม่ได้อะ
ผมเล่นฟาร์มทุกคน
ลิง ลิงครัช เฮ้ยไม่ได้ว่ะฝากเคลียร์ล่างแล้วกันเดี๋ยวอันนี้ฮะ
เอาไปบนเลย
เอาบนฮะ โอ้ยทุกคน อุ้ยทุกคนทุกคนทุกคนผมโดนซีซีผมโดนซีซี กลัวแล้วผมกลัวแล้วผมไปแล้ว <coughs> ซิลอยู่ล่างใช่ปะ
ไม่รู้ว่ะทุกคน
เพิ่มเลือดก่อนทุกคนโอ้เน็ตไม่ดีว่ะทุกคน
เฮ้ยอย่ามาอย่ามาแทกกลางทุกคนหนีไปมึงหนีไปไอ้สันมึงหนีไปดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเน็ตไม่ดีว่ะทุกคน
ซาต้าบินหรือเปล่าซาต้า
อยากอยากเห็นเอมิลี่
โอ้โหมันเปิดแมปว่ะ
อยากเห็นเอมิลี่อันนี้ปะ
เก็บแล้วทุกคน
โอ้ยวนทุกคน
เฮ้ย carry โอ้โห
สวยสวยเคลียร์เคลียร์คลิปได้อยู่
carry ผมยิงเป็นทุกคน carry ผมยิงเป็นผมหายห่วงเลยทุกคน carry เล่นแบบนี้ carry เล่นแบบนี้ผมก็หายห่วงนะทุกคน
<laughs> เคลลี่อย่างนี้กูก็โอเค เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนซาต้าซาต้าซาต้า
ทุกคนมาดูมันอยู่ buff ผมสี่ตัวทุกคน
ผมมาแล้วทุกคนผมมาแล้วทุกคน ผมเปิดแล้วทุกคน โอ้โห
โอ้โหหายทุกคน บอกเลยว่าจังหนับทุกคน
ผม ผมเปิดสวยปะ
เออ
เปิดสวยปะ
จังหนับเลยทุกคน
เป็นไงเราโอ้โหคูเฮียน
เออไอ้ที่นี่มันส้วยว่ะ
เอ ย อันนี้สวยกว่าว่ะ
ไอ้นี่สวยกว่าว่ะ
<laughs> เออ
เอาว่ะได้ขึ้นดาวกับเขาด้วยว่ะเฮ้ยทุกคน
เออวะคเม่
กูเลยยังชอบเสียงเอฟเฟกต์
เอาว่ะทุกคนรอบนี้ป่าเรารู้จักตีมังกรนะเฮ้ย
เอาว่ะทำได้เหมือนป่าคนอื่นเขาทำกันดิ
<laughs> อยากชอบ
เอ้ยมาอันตีว่าวทุกคนซิวอันตีว่าวทุกคน
ทำได้แค่นี้แหละทุกคน สตาร์มาเก็บงานนะทุกคน
เอาว่ะ สลับเตรียมสลับเลยทุกคน
เอาแล้วเอาแล้วบินแล้วสวย
เตรียมสลับเลยทุกคน
โอเคทุกคนขอคลิปขอนกก่อน
เอาว่าเอาสลับเลยทุกคนโหดเกินทุกคน
สลับเลยทุกคน ชิบหายแล้วไง ไม่มีคนกันบนทุกคน ทุกคน บน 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 โอเค
มันไม่ดันทุกคน
โอเคมันไม่ดันทุกคน กันล่างหน่อยครับ
กันเฮียอะไรกูดันล่างไอ้สัส
เอาวะเอาวะ
น่าจะแตกอยู่นะทุกคนถ้าตามหลักทฤษฎีพีทาโกรัส
โอเคโอเคทุกคน
ไม่แตก
เอา แสดงว่าคนละสูตรนี่ทุกคน เฮ้ยล่างเยอะมากล่างเยอะมากๆเยอะมากมากล่างเยอะมาก เยอะเกิน สวยทุกคน สวยสวยผมมานะทุกคนผมมานะผมมานะผมผมปิดนะผมปิดนะทุกคนทุกคนทุกคน
โอเคทุกคน
ทุกคนสวย โอ้เป็นไงเรา
โอเคทุกคน ทำดีมากทุกคน
เป็นไงเราเป็นไงเราทุกคนผมบอกแล้วผมมาผมมา โอ้ตานี้เราแบบเล่นอย่างห้าวเลยว่ะมันต้องอย่างนี้ เฮ้ย
เป็นเลือดของเราทุกคนน่าจะไม่กล้าแหย่มนะทุกคน
เฮ้ยทีเดียวเออสวยทุกคน
ด้านล่างอยู่ทุกคน คนไหนห่วงนะทุกคนนะ
สวยทุกคน สวยทุกคน
โอ้ยทุกคนผมโดนรอยวิวเต็มหัวเลยทุกคน
ผมมาแล้วทุกคนผมมาแล้วทุกคนไม่ต้องกลัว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  เราวิวได้นะเราวิวได้นะ โอ้ยบูทไปนู่น
สวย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 
<laughs> โอเคไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้โอเคโอเค
สวยทุกคนสวยสวยมากทุกคน
ทำดีมากนักเรียน
เอาวะนักเรียนวะ เอาวะทุกคน
Let's go let's go
No nothing nothing gonna
โอ้ย
down
ชุดนอนไม่ได้นอนกับแพนด้า
เอาวะชุดนอนไม่ได้นอนกับแพนด้าวะ หลอนทั้งคืนบอกเลย
โอ้ยอย่าอย่า
โอ้ยนานาโอ้นานามาโอ้นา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 โอ้นานา
โอฮาน่า
เอาวะโอฮาน่าวะ
โอ้ยซิวอย่าอย่าอย่า อ่าดีนะดีนะซิวไม่กล้าเล่นเฮ้ยบนเยอะบนเยอะมากๆ
แบบดันเก่งมากทุกคนแล้วผมก็จะแบบแล้วผมก็จะไปกลางต่อทุกคนมันเป็นสเต็ปการดันป้อมผมนะทุกคนนะ
กลางกลางกลางทุกคนกลางทุกคน
ทุกคนแชร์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 โอ้ยแย่มไม่แชร์กูเลยทุกคน
ผมเอารถคูดาวก่อน เฮ้ยทุกคน
ทุกคนผมรับเต็มเต็มคนเดียวเลยทุกคน
ทุกคน
ซิลซิลโลแล้วทุกคนซิลโลแล้วเสียอันตีด้วยซิวอะ
ทุกคน คนทำยังไงดีทุกคน
โอ้โห
โอ้ยทุกคน
ถ้าลมถ้าลมตอนนี้เอามาดีกว่านี้นะกูว่าน่าจะชนะขาด
เอาว่ะเป็นไงล่ะทุกคนดูการดูการอ่านเกม
แล้วแต่มึงเป็นล็อกซี่มึงมันตายห้าแล้วน่ะ
ล็อกเซ ล็อกเซ
รวมกูหนึ่งคนก็เป็นหกสถิติทีมเอาว่ะสถิติทีมว่ะสถิติว่ะ
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวบางโกเรียมบ่า มึงก็จะอะไรกับอันตินักหนาวะเหี้ย
อ่า ไหนๆก็ออกมาแล้วใช้ไปก่อนแล้วกัน
เอาวะนะเอาไปเอาวะ
ตอนนี้ไม่ต้องออกมุลาก็ได้นะทุกคน
เอาวะทุกคน
เราเปลี่ยนเป็นการเวทเลยดีกว่าเราไปสู้ซิลเลยทุกคน
เพราะว่ามันจะของเกินไปแล้วนะทุกคนนะ
อ่า
โอ้โหคีมาแล้วว่ะของทุกคนคีหนึ่งหมื่นทุกคน
เอาว่ะทุกคน
ได้ คีซันตีแล้วโอ้สองหมื่นทุกคน
ไปแล้วทุกคน อ่าอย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 ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรทุกคนอะไรอะไรใครใครยัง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 
มันตียัง รายงานสถานการณ์หน่อย มันเสียอะไรไปบ้างรายงานสถานการณ์หน่อย
เสียสองกับหนึ่งเทนเทนเสียเปิดแมป ทุกคนบนบนบน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมจะเอาตัวนี้ทุกคน
โอ้โหจบแล้วโอ้โหผมเปิดโคตรสวยเลยเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยดูดิป้อมกลางแตกแล้วทุกคน
สวยนะสวยนะโอ้ยทุกคน เสียวเสียนติแล้วทุกคน
เดี๋ยวเอาบาแรกเดี๋ยวเราเอาบาแรกทุกคน เราได้บาแรกแล้วทุกคน
ซิว เอาเออ ไม่ตีสักที อะไร เฮ้ยซิวไตเกอร์ทุกคน โอ้ย
ซาต้าหนีมาทุกคน
ถอยมานะทุกคนเมื่อกี้พลาด อันติไม่โดนซิวเออ
โอ้หายเลยทุกคน
สวย โอ้โหขนาดนี้ สวยทุกคนเอาว่าว่าว่า
โอ้หายทุกคน ทุกคนนั่นแทงนะทุกคนนะ
เออ
ทุกคน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอ้ยกระจายความเจ็บปวด
เอ้าป่านั่นป่าทุกคน
เอ้ยสวยสวย เอาเอาเอา เอาเอา <laughs> ทุก
สวยทุกคน
ทุกกระเพง สวยสวย
มันเป็นสายฟ้าไม่เห็นเอฟเฟกต์สายฟ้าผ่าขึ้นมาเหรอ
โอเคโอเค โอเคโอเค
สวยทุกคนโอ้โหบินไม่ขึ้นทุกคนมันกดแข็งโอ้โหเงือบเลยทุกคน
อ้าว
ไอ้นี่เหลี่ยมเยอะว่ะ เออแต่ทำกูทุบกำแพงละไอ้นี่เหลี่ยมเยอะชิบหายเลย
เป็นไงล้อ
เมื่อกี้เกือบเกือบจะแบบฟอนคิวเลยนะ
เออเกือบสวยไง แต่ก็ทุบกระเพง
โดดโดดทุบโดดทุบอย่างเท่เมื่อกี้เลย
มันรู้แก้วไง
ทุบกำแพงเลยกู
โอ้ย
เอาวะเอ้ยจะไปต้องมาเจอทุกคน
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
โอ้โหมึงเอามึงเอาคองเลยเหรอ
เอาของเลยทุกคน ดู damage ก่อน damage เหลือล้น โอ้ยทุกคน
มันเปิดแมปแล้วมัน
ทุกคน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 
รู้แล้ว
เจ็บเลย
ทีมตายจะเปิดกันทำไมเนี่ยรู้ว่า damage ไม่ถึงนะทุกคนดูดิ
โอ้ถ้ามันไม่เช็คพุ่มนะทุกคนซิลก็มาดักอยู่ดีแหละ
มันเล่นเหลี่ยมแล้วทุกคน ล็อกซี่กูนี่เหมือนแบบเห็นทีมตัวเองเกิดแล้วห้าวยิบหายเลย
เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย ขอโทษขอโทษขอโทษเลือดไม่มีแล้วทุกคนทุกคนถอยมาก่อนได้ปะ ขอดูดเลือดหน่อย ขอดูดเลือดหน่อยดูดเลือดเดียวเอง ดูดได้นิดเดียวโอ้โอ้ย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 ใครหิววะน่ะ
โอ้ทุกคนโคตรโยนเลยทุกคน
โคตรอะไรนะ
โยน เออสวยเออโยนแบบนั้นแหละ
ทุกคนคิดว่าไงอะทุกคน
เฮ้ยหล่อเท่ว่ะเฮ้ย
ทุกคน
ถ้าหล่อเท่มาแล้ว
ทุกคน
เฮ้ยกูเห็นนรกว่ะแต่กูนี่แบบโคตรนรกเลยอ่ะ
เออ โอ้ยทุกคน
เถอะไอ้เหี้ย
อุ้ยทุกคนคลิป
นี่ไงตายตายบ้าง
รีบไง รีบไงเป็นไง
ตายบ้างมึงอะ
เออ สวยทุกคนโอ้
จีจีทุกคน
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
ทุกคน จีจีเลยทุกคน
เป็นไงพี่บอกแล้วว่าตานี้ต้องชนะถ้าเราเล่นคู่หูคู่เฮียนอ่า
แอบแบบ สัตว์ป่าอย่างนี้ไง
โอ้ เอ วี พี แล้วนะทุกคน เก็บมันแรงว่ะ โอ้ถึงจะต้องเชิญอะคอมมานเดอร์มาจากไหนวะ
Suicide six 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 fifty-nine, so cynical.